เอกสารเป็นภาษาอังกฤษนะ คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่สำนักงานเขตเขามีบริการแบบ คัดสำเนาของเราเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วย อันนี้คือ ทุกคนต้องรู้ไว้นะคะ อย่าเสียรู้ไปเสียค่าแบบแปลเอกสารแพงๆฉบับละเป็นร้อยหลักร้อยอย่างนี้ คือปกติแล้วจากที่เคยไปแบบ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศกรมการปกครอง 3 ฉบับ เรื่อง ยกเว้นค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชน การขอสำเนาทะเบียนบ้าน และการจดทะเบียนสมรส รวมถึงการขอเปลี่ยนชื่อสกุล ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดภาระให้ประชาชนในช่วงวิกฤตโควิดที่ระบาดอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และการดำรงชีวิตของประชาชน ดังนั้น จึงให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมลดเหลือ 1 บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ จะมีออกมา 3 ฉบับ ในส่วนแรกก็คือ การยกเว้นค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน เหลือฉบับละ 1 บาท มีผลนับตั้งแต่วันที่ประกาศฉบับนี้มีผลใช้บังคับ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ดังต่อไปนี้ 1. การออกบัตรใหม่ ในกรณีบัตรหายหรือถูกทำลาย บัตรชำรุดในสาระสำคัญ การแก้ไขชื่อตัวหรือชื่อสกุล หรือ การย้ายที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน 2. การออกใบแทนใบรับ 3. การขอคัดและรับรองสำเนาข้อมูลเกี่ยวกับบัตร ส่วนที่ 2 นะคะ เป็นการลดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการจดทะเบียนครอบครัว การจดทะเบียนสมรสเหลือฉบับละ 1 บาท ให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ประกาศฉบับนี้มีผลใช้บังคับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เหมือนกันกับในส่วนแรกเลย รายละเอียดดังนี้ 1. การขอคัดสำเนาหรือคัด และรับรองสำเนาทะเบียนครอบครัวฉบับละ 1 บาท 2. การจดทะเบียนสมรสหรือการจดทะเบียนรับรองบุตรนอกสำนักทะเบียนโดยมีผู้ขอ รายละ 1 บาท 3. การจดทะเบียนสมรสณสถานที่สมรสซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุมัติให้มีขึ้นรายละ 1 บาท ประกาศส่วนที่ 3 นะคะ การออกหนังสือสำคัญเกี่ยวกับชื่อบุคคลเหลือฉบับละ 1 บาท ให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ประกาศฉบับนี้มีผลใช้บังคับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ดังต่อไปนี้ 1. การออกหนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อรอง 2. การออกหนังสือสำคัญแสดงการรับ จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อสกุล 3. การออกหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อสกุล ซึ่งโดยปกติส่วนตัวนะคะ ที่เคยไปขอคัดสำเนาที่สำนักงานเขต อันนี้คือที่ไปขอสมมุติว่าไปขอคัดสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านที่แปลเป็นภาษาอังกฤษ 1 ชุดต่อ 10 บาท 10 บาทต่อ 1 ชุด แล้วก็คือสามารถไปขอได้ที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยที่เราสะดวกที่อยู่ใกล้ คือข้ามเขตได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า ไปขอที่จังหวัดที่ตัวเองเกิดนู่นนี่นั่นไม่จำเป็น ก็คือเอาที่ตัวเองสะดวกเลยใกล้ที่ไหนไปที่นั่น โดยปกติจากที่เหมือนไปขอมาล่าสุดมันหลายเดือนแล้วอ่ะณตอนนั้นน่ะฉบับละ 10 บาท แต่ตอนนี้มีประกาศจากราชกิจจานุเบกษาให้เหลืออยู่แค่ฉบับละ 1 บาท แปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษแค่ฉบับละ 1 บาท ไปขอนะคะทุกคนอย่าไปจ้างแปลข้างนอกเด็ดขาด สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์มาก ไปค่ะ เล
I love it when you call me señorita.
ก็ดูมีอะไรบ้าง ดูเหมือนแบบ ช่วยประชาชนบ้างเล็กน้อย จากที่เขาเอาจากเราไปกันเยอะแล้ว จากภาษีของเรา ว่ะ บาย.